ค่ะวันนี้พี่นุ้ยมากับเจ้า Almera V นะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ อีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไม คุณลูกค้าถึงเลือกเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าเราได้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ด้านหน้านะคะ แล้วก็หนึ่งเหตุผลที่คุณลูกค้าเลือกอีกก็คือกล้องรอบคันค่ะ ที่มากับรถเลยนะคะ ในรุ่นนี้ความโดดเด่นที่เห็นชัดๆเลยว่าใน Almera นะคะ ก็คือการติดตั้งสเกิร์ตเพิ่มนะคะ คันนี้มาด้วยชุดแต่งสเกิร์ตไดหกแปดรอบคันค่ะ และส่วนด้านข้างนะคะ จะเห็นว่า Almera นะคะ ก็คือเราจะได้แม็กยางนะคะ ในรุ่นของตัว V ก็จะได้ยาง Bridgestone แต่คันนี้นะคะ น้องระบุมาว่าขอใช้แม็กยางเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือเอาแม็กไปเป็นไปพ่นสีค่ะ ให้เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าให้เหมาะกับน้องก็คือน้องยังเด็กอยู่นะคะ โอเค แล้วก็ส่วนด้านข้างค่ะ สเกิร์ต ด้านข้างรอบคันของไดหกแปดจะมีตัวหนังสือนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดง แล้วก็อีกหนึ่งผลค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายของสเกิร์ตกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสเกิร์ตด้านท้ายกันนะคะ ของทรงของไดหกแปดนะคะ สเกิร์ตของไดหกแปดก็ดูเป็นทรงที่กำลังดีพอเหมาะเลยนะคะ เพราะว่าจะมีปลา เป็น โครเมียมนะคะ ลายใบไม้อยู่สองฝั่งนะคะ ของทรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะ ค่ะ นี่คือเหตุผลหลักเลยนะคะ เพราะว่าที่ คุณลูกค้าเลือกก็คือตัวกล้องรอบคันนี้แหละค่ะ เลยขอเลือกเป็นรุ่น V เพราะเราจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะคะ ที่มากับตัวรถเลย แล้วก็ในรุ่นของตัว V นะคะ ก็เราก็จะได้ระบบ เอส โอ เอส นะคะ ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ เลือก แล้วก็ในรุ่น V จะมี Wireless Charge นะคะ ที่มากับรถเลยนะคะ แล้วก็ในตัวของรีโมทค่ะ ในรุ่น V เราสามารถสั่งสตาร์ท รถด้วยรีโมทได้ นี่ก็คือเหตุผลหลักๆค่ะ ที่คุณลูกค้าเลือกใช้ในรุ่น V ค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็พี่เดือนก็จบมาด้วยแคมเปญนะคะ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนยาวได้ถึง หกสิบ งวดค่ะ คันนี้เราจบแคมเปญนี้มาเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจแคมเปญของ Almera เรามีให้เลือกมากมาย อยากจะใช้เงินน้อย หรืออยากจะใช้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนพี่เดือนคันนี้ก็จัดมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปส่งมอบรถให้พี่เดือนนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ คันนี้ มาจากลูกค้าแนะนำนะคะ จากน้องเล็กเลย จากขอนแก่นก็แนะนำพี่เดือนมาออกอีกหนึ่งคันนะคะ กับเจ้า Almera V ค่ะ